สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมไฟเราก็ นี่ครับขึ้นแล้วครับ ไลติ้งของเรา เข้าประจำตำแหน่งแล้วครับ ต้องมองเตียงแมงเหรอพี่น้อง โอ้ครับง่ายต้องมองเตียงแมงครับ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ หน้าที่ที่รับผิดชอบมอบหมายให้ อ้าวกัดทำงานเอากัด นั่งทำอะไรอ่ะ นี่ครับ บอยรูปหล่อนะบอยรูปหล่อ นี้ก็ แผงข้างครับ ติดตั้งก็ต้องเร่งนะครับเร่งเหลี่ยมเร่งมุมองศาให้มันได้อีกนี่ครับพี่น้อง เพราะมันมาติดแล้วแล้วเลยเลยครับ ต้องทำงานสองรอบนะครับ เวลาเขามาเช็คไฟเราก็ต้องหันนะครับ หันองศาหัน เหลี่ยมไล่ให้มันเข่าทีเข่าทางครับให้มันถึงมองครับตรงจุดโฟกัสนะครับ อ๋อ <laughs> อยาก อยากเล่นตกหลุมอ่ะ โอ้ใจลอยอ่ะใจลอย โอ้ เออ เดี๋ยวละ ไปตัดผม เออ อ่าจับดีได้เลยหนูลมมันแรงเดี๋ยวแรงปิวนะ ฮะ คือจอมยุทธว่ะ <laughs> อ่า ได้เลยได้เลย เออ ซอยออกมาเนาะซอยว่าว่าซอยเนาะ ซอยมันบางมั้ ฮะ ซอยหรอวะ <laughs>
คือจอมอยู่ใจ
เออจอมยุทธหนัง จอมยุทธหยอยเออธรรมดาเนี่ย เมียทุกจังหวัดทุกกันนี่เนี่ย เออธรรมดาที่ไหนเนี่ย
นี่นะนี่นะ
ไปแล้วปีนี้จากจักปีแล้ว อะปีนี้เท่าไรเท่าไรแล้วได้กินเงินเดือนผู้เฒ่าไป
นะหาเก้า
อ่าปีหน้าได้เงินเดือนผู้เฒ่าตัวพาเมียไปอยู่บ้านดิ อ๋อปีหน้าครับพี่น้องปีหน้ามีเงินเดือนสีพาเมียไปอยู่บ้านพะนะ เมียคนไหนเมียศรีสะเกษเมียบุรีรัมย์เมียไหน
เนี่ยที่แก
เมียศรีสะเกษป่ะโอ้
ฟังมาเด้อเท่าเอ้ย
เออสร้างเอาแล้วเถ่าเลยบอกบ้างได้น่ะบอกบอกเขาบ้างคลิปแล้วนะฮะ
ตาเชียขาขาขาอะไร
อ่ะ
ตาเชียขาอะไร
ฮะ
ตาเชียขาอะไร
<laughs>
ไม่ยังตาเขขาไล่
เออ
ตาโอเคขาก็ไม่ไล่
เอ้ยขาวจั่วมาได้ไหม ฮะไม่ย้อยเห็นมั้ย
ขาจอ
เออขาวจั่วเออ <laughs> ไอ้มักอิจฉาแล้วไอ้มักอ่ะ <laughs> โอ้แสงตะเวนยังจ่ายอยู่ครับ
ไปไล่ไป ไปมาเอาอยู่เมียมือสองนะ เมียมือสองก็มีได้เป็นว่าทอง
เอาเมียมือสองอ่ะ
ต้องไล่หน่อยนี่มา
คุณว่า
เมียมือสอง
ผ่อนได้บ่ผ่อนได้บ่ผ่อนเป็นเดือนน่ะ
เออพ่อไหนมาเนี่ย
ได้ได้ได้
ผ่อนเป็นเดือนนะ
ฮะ
ผ่อนเป็นเดือนน่ะเดือนละเท่าไหร่ก็ว่า
เออเป็นเดือนก็ได้
อ่า
ตกลงจะเอาสดเนื้อพรนี่นะ
โอ้อันเมียนี่รุ่นลูกเลยเห็นปะ นะสามสิบกว่านี่รุ่นลูกตัวเนาะ
เออ
โอ้ยเจ้าของหกสิบแล้วไหมเนาะ ปีไหนกินเงินเดือนแล้วไหมเนาะเอาเมียรุ่นเอาเมียสามสิบกว่าไหม ไอ้รุ่นลูกตัว
ห่างกันต้องห้าปีนี่
ฮะ
ห่างกันที่ห้าปี
โอ้ยทำลูกเนาะ อืม อันนี้ก็รูปหล่อนะครับ ของอันนี้เมื่อกี้ทีม อันนี้เมื่อกี้พระเอกประดับเนี่ยอันนี้พระเอกอันนี้พระเอกของรับมานอนครับ อ่า
สุดหล่อประจำวง
อ่ารูปรูปหล่อครับอ้าวมันอ้วนเลยโอ้นอนครับ ประดับอีกคนหนึ่งครับนะครับอ้วนโอนไวนะครับนะครับอ้วนโอนไว ฉายาเขาคืออ้วนโอนไว รูปร่อยนี่คือเป็นไงๆเนาะ
หยิบเอาสิ
เออ
ไม่ว่างอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เล่นของหนักแล้วนะครับทีนี้ ของหนักแล้วครับ บีมนะครับพี่น้องบีมครับของหนักแล้วครับ นี่บีมแล้วครับของหนักเลยครับนี่ครับ โอ้ <laughs> อ๋อเป็นไงลมเย็นไหม ลมเย็นหรือเปล่าข้างบนอ่ะ โอ้เสียบปิวไปแวะเลย อะ
ประมาณโอ้
ขาสั้นแล้ว สั้นยันหรือสั้นหนาว <laughs> ลมปิวไปแวะพี่น้องสั้นบนครับสั้นเจ็ดผมนี่ครับเนี่ยครับ
โอ้ ดูคนแท้
เชือกสองเส้นนี้ต้องดึงให้อยู่ด้วยเนี่ยนี่ครับพี่น้องเชือกยึดตึงครับ นี่ครับตึงเสียบพอลมมาด้านหน้าครับอันตรายครับ นะครับลมมาด้านหน้าเรานะครับลมมาทางด้านหน้า ลมตวนเขาลงมามาปะทะเต็มๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
ต้องได้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้กำลังใจกันครับพี่น้อง คลิปนี้อ้าว เอฟ ซี มาแล้วครับมาปูลาตเวนแล้วครับ เอฟ ซี มาปูสาดแล้วครับ มันมีเก้าอี้ให้นั่งเพิ่นนั่งมันนั่งว่าแซ่บครับบ่คือนั่ง ถ่าเนาะ
เมื่อคืนนั่งเบิ้งหมอลำ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ